หรือว่ามีเรื่องไหนที่จะพูดก่อน
อ่า
จะได้ไม่ต้องถามเพราะว่าถ้าถามจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่ามีสารเนาะมีสารส่งมาถึงด้วย
ใช่
อะไรหรอ
คือยังไม่เริ่มสัมภาษณ์อ่ะเริ่มรู้แล้วว่าจะพูดถึงอะไร
ไม่เป็นไรน้องลูกเอสทำได้
อ่า
อ่ะพร้อมนะปิดเพลงยัง
ยังไม่ปิดเลย
ปิดเพลงหน่อย
แล้วหนึ่งร้อยเพลงจบก่อนหมายถึงว่าจะไม่จบเพลง
เพลงมัน loop ไปทั้งคืนนะพี่
อ่ะจริงเหรอ
เป็นเป็น
เอ้า
มันพอแล้วจบเลยเห็นไหม
หนึ่งอัลบั้ม
เออทำไมเสียงเราได้เมื่อกี้
เธอพูด
เดี๋ยวมีสารจากข้าวของมา
เสียงเพื่อนเราไม่ได้เลยนะ
เออ
จริงเหรอครับ
เพื่อนเราเสียงแหบเลยเมื่อกี้ขึ้นคอนเสิร์ต
เออเออเออ
อ่ะน้องลูกเอสพร้อมนะน้องลูกเอส
น้องลูกแอนจังลูกเยี่ยม
ครับ
อ่า
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้น้องลูกเอสกับน้องพี่วิน ร่วมงาน
ครับผมก็วันนี้ผมสองคนมาร่วมงาน OreoSpaceDunk ที่สยามสแควร์เอ่อสยามสแควร์วัน
ใช่ใช่ครับ
ครับผมก็ดีใจมากที่ร่วมงานกับทาง Oreo ครับผมแล้วก็เป็นงานใหญ่มากได้เจอแบบแฟนคลับแบบว่าพี่ๆก็ดีใจมากๆครับ
แล้วคอนเซ็ปต์เท่มากเพราะว่าด้วยชุดเนี่ยดูชุดเป็นอวกาศมาแล้วก็คอนเซ็ปต์บอกว่า Oreo เนี่ยส่งขนมเนี่ยแหละไปอวกาศ
อ่า
คือว่าคือใครจะคิดว่าเอาขนมส่งไปอวกาศเนาะแต่ว่า Oreo เล่นใหญ่มากก็คือส่งขนมไปแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองมาก
เออ
ซึ่งเราปกติเราชอบกินขนมแบบอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบกินขนมมากจริงๆเราทั้งคู่ชอบกินขนมมากแต่ว่าหลังๆมาพยายามกินน้อยลงเพราะว่า
เพราะว่า มันเพลิน
เพราะว่าอ้วน
มันเพลินไม่คือมันเพลินจริงๆเพราะว่า
ใช่
ไม่ว่าอ่ะคือ Oreo เนี่ยมันอยู่ชื่อทุกคนรู้อยู่แล้ว Oreo มันมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบบิดชิมครีมจุ่มนมมาคือเป็น
เอา
เป็นเป็น keyword ที่แบบว่าชัดมากๆตั้งแต่เด็กใช่
โอ้เจ้าพรีเซนเตอร์แล้ว
งานหน้าต้องพรีเซนเตอร์แล้วล่ะถ้าจำสโลแกนได้อย่าไป
เตอร์แล้วเออเออ
ก็เติบโตมาพร้อมกับ Oreo
โอ้
บอกเลยว่าเกิดมาปุ๊บโอริโออยู่ข้างๆเลย
อ่า
ก็คือบิดตื่นมาปุ๊บก็บิดเลยชิมครีมจุ่มนม
รับบัตร เออบิดบิดรถโอริโอบิด
เออ
ถูกต้อง
อ่ะอย่างเมื่อกี้พิธีกรถามว่าสรุปเอสกินเองได้หรือต้องมีคนป้อนชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เออ
ปกติก็กินเองนะ
แล้วถ้ามีคนป้อนอ่ะ
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ต้องมีคุณพ่อเหรอ
ก็มีคนป้อนก็ได้
แล้วมันจะอร่อยขึ้นไหม
แล้วมีรสชาติมันจะแตกต่างไหมคะ
อ่า
ถ้าเป็น Oreo Space Dunk อะยิ่งอร่อยขึ้น
เออ
เพราะว่าไส้เป็นสีฟ้า มันก็จะอร่อยกว่าไส้สีขาว
แล้ว แล้วถ้าผม ป้อนปุ๊บมันจะหวานกว่าเดิมไหม
เออ เออ
ลองให้พี่ป้อนบ้างไหมล่ะจะได้รู้
เออ
ทำไมมันจะรสชาติยังไง
ไม่จะได้รู้ว่าหวานไหมไง
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยลองชิมที่เขาป้อนแล้วเป็นยังไง
หวานไหม
หวานมาก
หวานไหมหวานไหม
ก็จริงๆเออสีฟ้าเนี่ยหวานกว่าสีอื่นอยู่แล้วเพราะว่ามีกลิ่น fruity นะครับผมใช่ก็จะแบบตามคอนเซปต์ของความแบบ space อะไรอย่างนี้
อ่าเวอร์ชันนี้มีกี่ลายอ่ะโอริโอ
มีห้าลายครับผม ใช่ มี Rocket Helmet Telescope Stargaze แล้วก็ Shooting Star ครับ
อ่าแล้ว Shooting Star ได้เพลงไงครับ
เออเราชอบลายไหนชอบลายไหน
เป็น rare ของ rare มีแบบ
เป็น Rare ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เขาผลิตออกมา ถึงจะเป็นแบบลายที่มัน rare มันหายากใช่
แล้วมีกิจกรรมมากมายที่สามารถสแกนได้ด้วย
แล้วเรา เราอยากมีคนป้อนบ้างไหมอ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้โดนป้อนนี่
นี่เราวกกลับมานี้ได้ไงเนี่ยตอนนี้
เอาเมื่อกี้มันถามไปแล้วถามคนเดียวเมื่อกี้เออไม่
อ๋อ เราก็
คะ
คือเราอ่ะเป็นคนรักสบายอยู่แล้วเราก็อยากให้คนอื่นแบบว่าป้อนให้บ้าง
ทำได้ไหมคะ
ก็แปลว่าใครป้อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่
ไม่ได้
ต้องให้ใครป้อน
คือ ถ้าป้อนกว่าจากพี่มันอาจจะหวานกว่าเดิมก็ได้ไง
เออ แล้วพี่ลูกเอทำได้ไหมคะ
เออเออ
เออพี่ลูกเอ็นทำได้ไหมไม่น้องลูกเอ็น
ถ้าถ้าบอกก็ทำให้ได้ตลอด
เออ
เรารู้สึกไงเราเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วขับรถก็ขับ
เออ
ขนาดป้อนโอ้ยต้องป้อน
ก็รู้สึกเออรู้สึกเป็นพ่อครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วดีกว่า
เออ
อ่ะให้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นพ่อ
อ่า
เราอนุญาตไหม
แล้วเธออยากเป็นอะไร
อะไรนะ
อยากเป็นอะไรเออ
อยากเป็นพ่ออยากเป็นอะไร
ใครบอกไม่ได้เป็นพ่อ
บอกว่าถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเป็นพ่อเราอนุญาตไหม
อ๋อ อ๋ออยากเป็นพ่อแล้วนะอนุญาตอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าไปรับไปส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฟิวพ่อฟิวพ่อ
อาฝากกิจกรรมก่อนก่อนไปเล่นน้ำมันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากกิจกรรมมากเพราะว่า OREO เนี่ยสามารถซื้อได้แล้วทุกที่เลยครับก็ถ้าเจอก็สามารถซื้อได้แล้วก็มีกิจกรรมประมาณสองเดือนเนาะ
ใช่แคมเปญตั้งสองเดือนใช่ครับผมก็ลุ้นรับแบบของรางวัลมากมาย
สองเดือนใช่ ใช่แล้วก็
ถ้าครบสองเดือน
ใช่แล้วก็อย่าลืมเพราะว่าคนบางคนกินเนี่ยเราไม่รู้ว่าลายเนี่ยมันคือลาย special หรือเปล่ามันคือลาย
ต้องลุ้น
rare หรือเปล่าก็ต้องลองดูใช่มันมีกิจกรรมเยอะ
ถ้าสองเดือนจบไปแล้วอาจจะเจอเราหน้าฟองดีเซ
อ่าเอ้ยอัน
เอ อ
ฝากไว้ฝากงาน
นี้ก็ อันนี้
ฝากงานที่ฝากงาน
เออก็หวังลึกๆหวังลึกๆ
เอ อ
ฝากงานใครสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถ
เออ
ครับผม
เข้ามาแวะเวียนได้
ใช
อ่าถ้าได้ WILLIAMxEST ไปเราจะบิดให้ดูเลย
่ ก็ร้อนแค่ไหนก็ไม่ติด
อ่า
เออชอบ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
เอาสารก่อนพี่ตีสาร
เอาเอา
อ่ะ
สาร
เอาเรื่องไป
ไปไปไปภาคพื้นทะเลก่อน
ทะเลก่อน
เออ
เอาไปทะเล
เอาพื้นทะเล
คือที่ไม่กินขนมเยอะๆเพราะว่า
อ่า
จะ
อยากที่จะไป
จะไปโชว์
โชว์
ใช่คือเราต้องฟิตหุ่นไปทะเลด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นขึ้น แอล แอล ด้วย
อ่า
เอ อ
อ่า
คือ
ใช่
หุ่นในที่เห็นในภาพนี่คือสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเรา เหมือนแบบเราก็พยายาม maintain ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายวันนี้แล้วสิบวันงดอาหารอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามทำให้มันดูดีตลอดเวลา
อืมอันนี้
เผื่อแบบต้องใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อันนี้ทะเลมันไปทำอะไรกันครับ
ทะเลไปจริงๆไปเรามีไปงานเราไปไปงานอีเวนต์ครับผมที่ที่ห้างใช่ครับแล้วก็เราก็อยู่ที่วันต่อเพราะว่าเราว่างแล้วก็เหมือนแบบอยากพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็แบบ ทำงานเยอะอะไรเงี้ย
ใครถ่ายรูปแบบสวย
ก็ผ่านการถ่ายครับ
ว้า
ไปกันสองคนเหรอ
อ๋อ
มีมีพี่โก้ด้วยใช่พี่โก้ไปด้วย
พี่ก้องเต้นในคลิปเลย
ไม่
อ่าไม่ไม่ได้คลิปเลย
เออ พี่เก่ง
เพราะว่า
คลิปเลย
เพราะพวกภาษา
ไม่พี่โก้เขาไม่ชอบไม่ชอบอยู่กับพวกผม
อ๋อ
เขาแบบเป็น feel แบบติดอย่าอยู่คนเดียวแบบ
อ่ะแป๊บนึง
พวกเธอไปกันเลย
แล้วเราแค่นั้นคือพี่ก้องใหญ่ในน้ำหรือว่า ไม่ใช่จริงเรือเรือมันที่สงสัยจริงอะ
ทำไม
ใช่เพราะว่าอย่างแบบเวลาตอนนอนเนี้ยเขาบอกว่าฉันไม่นอนกับพวกเธอพวกผมก็ไม่อยากนอนกับพี่โก้เพราะว่าพี่โก้เป็นแบบมูฟาซา
อ่า
อ๋อ อุปสรรคคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือเราก็ชอบแบบเล่นเล่นกันปกติแต่ว่าที่แบบว่าไม่ได้ไม่อยากนอนด้วยกันเพราะว่าเขาอยากให้ผมนอนด้วยกันสองคน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ตัวชงเหรอชงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ชงชงเสิร์ฟ
ตัวชงตัวชงเลย
หัวหน้าด้อมเหรอ
เออ
ฮะ
หัวหน้าด้อมเหรอ
หัวหน้าด้อมคนนี้
แล้วรู้อย่างแล้วรู้อย่างว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ไม่ใช่หรอก อะไรนะครับ
รู้อย่างว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ก็นอนห้องติดกันนี่แหละใช่แต่คือแบบคือถ้ามีพี่โก้นอนอยู่ห้องเดียวกันเราจะนอนไม่ค่อยหลับ
อ่า
เหมือนเราเรานอนอยู่ริมทะเล
มีคลื่นเหรอ
แต่ แต่แต่ คุณคุณตอนทะเลก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะ
เสิร์ฟอะไรเหรอครับ
เจอพูนเท่านั้นแหละ
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟคุณเสิร์ฟอะไร
ก็ธรรมดาเราไปทะเลเราก็ต้องถอดเพราะว่าทะเลมันร้อนไง
เออ
ใช
ไม่แล้วเราช่วงแรกๆอ่ะ
่
คือแฟนคลับบอกว่าอะไรทอมคืนฉลามเอสเซอร์เลสสักอย่าง
เออเออเออ
เออ
จริงนั่นแหละคืออันนี้แหละ เป็นจุดต้นตอนะครับ
ก็คือเธอเอาไปปล่อยเอาฉลามไปปล่อย
เราจะเราไปปล่อย
ไม่คือเขาอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆกับผมเป็นคนถ่ายคลิปที่เอ้ยถ่ายรูปที่ผมแบบถอดเสื้อไม่ใช่ผมเขาถอดเสื้อ
อ๋อ อ๋อ
เออ เราเป็นคนถ่ายเอง
เออ
แล้วเป็นไงบ้างน้องถ่ายให้เราเป็นไงบ้างเขาดีไหมให้กี่คะแนนในการถ่ายภาพช่าง
อ๋อ
เขาถ่ายทอดรูปร่างเราออกมาขนาดนั้น
ภาพ
นี่ว่านี่ชอบรูปมากนี่ก็ให้สิบเต็มสิบ
เออ
ใช่เพราะว่าก็ทุกรูปที่ผมลงอ่ะเขาก็ถ่ายหมดแหละ
เออ
อ่า
แต่งานที่เรายังบอกคนถ่ายรูปไม่ดีเลย
เอาแล้วก็มีพัฒนาการกันบ้างเออ
โอ้โห
แล้วตอนถ่ายตอนถ่ายเขาบ่นไหม
อ่ะเอาไปไปเรียกไปเรียก เออ
ตอน
อะไรนะครับ
แล้วถ่ายเขาบท
ถ่ายเขาบ่นเราไหม
ก็ไม่บ่นนะเพราะว่า จะบ่นทำไมก็ เป็นคนเห็นรูปก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบก็นี่บอกว่าถอดเสื้อมาถอดไหมถอดไหมก็เป็นคนไม่ถอดเองไงใช่
วิลเลียมคะถ่ายยากไหมคะหามุมที่มันเลิศที่สุดอย่างนี้
ไม่ยากจริงๆไม่ยากเพราะว่าคือถ้าผมถ้าผมอะเวลาถ่ายรูปอะคือจะเป็นคนที่แบบหามุมค่อนข้างยากมากแต่ว่าพี่ก็คือไอ้ที่พูดตามตรงก็คือง่ายมากๆก็
อ่า อ่าเพราะ เพราะอะไร
คืออันนี้ผมคิดเองนะผมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับทะเล
เออ
คือเขาเหมาะทะเลใช่เวลาแบบว่า background เป็นทะเลเป็นแบบพวกชายหาดก็จะเข้ากันมากๆใช่
เราโฟกัสตรงไหนตอนถ่าย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเออเออ
โอ้ อันนี้คำถามแปลกๆ
คัตเตอร์
โฟกัสโฟกัสตรงไหนไง
คัตเตอร์
ไม่ใช่คือรูปร่างเขาดีรูปร่างเขา
เออหน้าชัดหลังเบลอ
เราต้องไม่เราต้องโฟกัสเอ่อหน้าฉันหลังเบลอ
ดี
เออ
เออ
หน้านะครับหน้า
อ่า เอาไม่ดูกล้าม
เอาไปแล้วเมื่อกี้วิลเลียมคิดว่าอะไรอ่ะ
เออ
ที่เมื่อกี้ถามพี่คำถามไม่ดีวิลเลียมคิดว่าอะไร
เออสร้อยข้อมือ
อ๋อ
อ๋อ อยู่ต่ำจังเลย อยู่ต่ำนิดนึง
หลายคนก็
เออต่ำต่ำเอางั้นสร้อยคอนะ
เออ
อ่า
หมวกอะไรเงี้ยแว่น
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
เพราะดูทุกวันอยู่แล้วครับ
โอ้
ชอบหน้ามันไม่ชอบ
เออ
นี่นี่นี่แบ่งฝั่งนี้ไหมครับ
เอาวิลเลียมไปอะไรเอสถ่ายรูปให้เขามีไงบ้างทำไม อุตส่าห์แต่ให้เขาถอดเสื้อทำไมเขาถึงไม่ถอด
ไม่เพราะว่าผมอะถ่ายกล้องคือผมเอากล้องไปกล้องผมไม่มีรูปตัวเองเลยนะ
อ่ะ
กล้องผมมีแต่รูปวิลเลียม
อุ้ย
ใช่เพราะว่าผมอะแบบเออบางทีแบบก็อยากเปลี่ยน mood บ้างก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมบอกว่าพี่ถ่ายให้หน่อยเออก็เลยไปถ่ายให้แล้วแหละเอาโทรศัพท์มาบอกไม่เอาเอากล้องพวกอย่างนี้เออ
เพราะว่า
เพราะว่าแบบปกติเขาถ่ายรูปเองก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพออยู่กับผมก็จะมีรูปจากกล้องไงอะไรเงี้ยใช่
คุณต้องสังเกตว่าถ้าใน ไอ จี เนี่ยมีมีรูปแบบ กล้องเมื่อไหร่ก็มาจากเขาอย่างเดียวเลย
แล้วจะโฟกัสตรงไหนของเขาตอนตอนถ่ายว่ามุมนี้มันดีหรือว่าโครงสร้างตรงนี้มันได้
มาด้วยกันเลยสองคนนี้มา
มาทั้งงานแล้วจ้ะ
ไม่เราก็เราก็โฟกัสให้มันแบบองค์ประกอบของภาพมันต้องแบบดีทั้งหมดอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุดในกล้อง
เออ
มาไอคนนี้ก็มาด้วยกันมาคนนี้
เออ ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุด
อ่ะตอนถ่ายตอนถ่ายโฟกัสตรงไหนพี่เอสพี่เอส
พี่เอพี่เอมองตรงไหนโฟกัส
ก็จริงๆผมปกติผมก็มองหน้าอยู่แล้ว
เออ
ใช่เพราะว่าแบบเขาแต่งตัวแบบติดแกมมาใส่เชิ้ตใส่อะไรไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เอาเขาไม่รู้ว่าไปทะเลต้องอยู่ในน้ำ
อะไรนะครับ
เขาแต่งตัวใส่เชิ้ตใส่จีแขนยาวใส่นู่นนี่นั่นขนาดนี้
ก็ใช่ตอนเวลาถ่ายรูปเขาใส่อย่างเงี้ยแต่ตอนเวลาไม่ถ่ายรูปก็
ไม่ใช่
ก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปไง
มันมีมั้ยมันมีนะในกล้องเราอ่ะในกล้องเรามีไหม
นี่มีภาพลับไหมอ่ะมีภาพลับไหม
ใต้น้ำเลยเหรอ
ไม่ค่อยเห็นเหรอ
ในกล้องเรามีไหม
ภาพลับอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ย
อ้าว
เออ
เขาจะเก็บไว้ดูคนเดียวเหรอ
ทำไม
อะไร
ทำไมหัวหรอ
ทำไม ทำไมทำไมไม่เอา
ไม่ก็ถ่ายไว้ไม่กี่รูปไม่ต้องไม่ต้องลงดีกว่า
แป๊บนึงเมื่อกี้เธอบอกว่าทั้งกล้องเธอมีแต่รูปเขามันจะไป
ไม่ ไม่มี
อ่า
กี่รูปได้ยังไง
หมายถึงว่ารูปถอดเสื้อมีไม่กี่รูป
เออ
อ่า
ไม่เขาแอบถ่ายด้วยผมไม่เห็น
ใช
อ่า
คือมันเป็นช่วง่ที่ผมอะกำลังเพิ่งลงลงจากน้ำแล้วก็กำลังล้างตัวพอดีผมถอดเสื้อ
อ๋อ
แล้วเขาก็แอบมา snap
อ่า
อ๋อ
พี่พี่ลูกเอสคิดว่ารูปนี้เราจะได้เห็นในโอกาสไหนเทศกาลไหนวันเกิดวันนี้วันเชนไม่วัน
ไม่มีโอกาส
เออ ไม่ไม่มีโอกาสได้ลง
เอา
ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าก็ถ่ายเก็บไว้เฉย
เลยเหรอ
feel
โอ้
เดี๋ยวสิถ่ายแล้วก็อยากที่จะ
บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างก็ได้
เออ
ไม่ใช่แต่ถ่ายแล้วมันก็ต้องแบบเออให้คนอื่นได้ดูบ้างว่ามันสวยหรือเปล่าแล้วถ่ายรูปสวยหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะไม่งั้นถามวิลเลียมวิลเลียมอนุมัติไหมถ้าเขาจะขอลง
คือแล้วแต่เขาครับ
เออ
นี่เนี่ยเขาแล้วแต่เขา
เอาเอาอย่างนี้ละกันพวกพี่ไม่เห็นแต่ช่วยบรรยายให้พวกพี่จินตนาการได้ไหม
โอ้โห
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันหนักกว่าฉันอีก
ไม่
เออ
เออฝั่งโน้นอ่ะ
ก็ก็ ก็เป็น feel เหมือนผมถ่ายนั่นแหละ
อ่า
ใช่เพราะว่าผมอะเซตที่เปียกน้ำก็ยังไม่ลง
อ่า
ใช่เพราะว่าผมก็มีรูปที่ต้องลงแบบเซตที่แบบลงน้ำอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ถ่ายด้วยกันจริงๆคุณลงไปแล้วเซตนั้นอ่ะที่อยู่ท้ายเรือตอน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
พระอาทิตย์ตกใช่แต่ว่าผมก็มีรูปเซตนั้นที่เป็นกางเกงสีส้มอีกอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วที่ยังไม่ได้โชว์อะ
แล้วก็ จะมีเซตที่เขาอาบน้ำด้วย หมายถึงว่าก็ถ่ายรูปตอนอาบน้ำอะไรเงี้ยล้างล้างตัวท้ายเรืออะไรนะ
ขาวไหมขาวไหม สว่างไหมสว่างไหม ไม่แสงมันสว่างไหมตอนถ่ายอ่ะ
ไม่
ทะเลมันขาวมั้ยทะเลมันขาวมั้ย
เออ
เออ
ก็ถ้าแบบแสงยังไม่ตกก็ขาว
ครับ
อ่า
อ่า
ใช่แบบน้ำก็สีฟ้าสี turquoise อะไรเงี้ย
อ่า ในในในฐานะฉลามสอนเขาว่ายน้ำไหม
เออ
อุ้ย
เขาว่าเป็นอยู่แล้ว
อ๋อแต่เออมันมาจะเป็นทุกท่าเลยไหมทุกท่าว่ายน้ำ
ไม่ ใช่แล้วว่ายเป็นอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเอารูปที่ผมไป ว่ายน้ำอ่ะไปบอกเหมือนตะภาพน้ำผมแบบว่าเหมือนตรงไหน
ไม่ไม่เหมือนสภาพน้ำเขาบอกเหมือนอึ่งอ่าง
ไม่ไม่นะ
ได้คนเดียว
เหมือนอะไรนะ
รถได้ดีมาก
อึ่งอ่าง
รถได้ดีมาก
ไม่เราไปพูดกับเขาไงว่าเป็นอึ่งอ่างไงไม่ได้หรอ
เออ
อึ่งอ่างกระปี้กระปอกระปี้
อ่า
อ่า เราเราอยากว่ายท่าไหนเราอยากว่ายท่าไหนได้เขาสอนอยากให้เขาสอนท่าไหน
เราทานีมากตอนเรียนตอนเรียนว่ายน้ำว่ายไม่ค่อยได้
เออ
ผีเสื้อสมุทรเหรอ
ท่า
ไม่ใช่ผีเสื้อ
ไม่
ผีเสื้อ
เฉย
ไม่มีสมุด
ผีเสื้อเฉย
ผีเสื้ออย่างเดียว
ผีเสื้ออย่างเดียว
อันนี้เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย
เออ
เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย
เรียนจบอะไรไป
ผีเสื้อครับ ผีเสื้อ
อ่า
ๆเออ
ท่านี้มันต้องใช้
อ่ะ
ที่มัน
กล้ามแขนเยอะนะ
ใช่มันคือการแบบกระพือทุกอย่าง
อ่า
แต่พี่อยากรู้ว่าถ้าให้คะแนน วิลเลียมพี่เอให้กี่คะแนน
เขาเขาไม่ค่อยได้เห็นกัน
ใน
เออเพราะเราไม่เห็นไง
ในเรื่องไหนครับ
หุ่นเขาอะที่เราเราค่ะ
เนี่ยเออเรื่องหุ่นถามตรงๆเขาไม่ค่อยได้เห็น
ความสมบูรณ์แบบ
จริงๆเขาหุ่นดีอยู่แล้วทุกคนเห็นในซีรีส์ Tempo ไหมล่ะ
เออ
เห็นไม่ทันเห็นไม่ทันอ่ะ
มันได้แค่สามวิเอง
มันมาแป๊บเดียว
เห็นไม่ทันนะพี่เอส
ก็ลองไปดู อี พี เก้า
โอ้โห
เออ
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วไงเพราะ
แล้ว
แล้วรีวิวสักนิดนึงได้ไหมล่
ตอนเทมโปมันถ่ายมานานแล้ว
อะไรนะครับ
ะนิดเดียวเออ
คนเขาดีอยู่แล้วแต่เขาแค่แบบเขินๆอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าแบบคนเห็นเยอะแต่ถ้าผมเห็นไม่เป็นไร
อ่าอย่างเวลา
โอเคเอาเป็นว่าพวกเราไม่มีโอกาสได้เห็นโอเคทุกคนค่ะ
โอเค
ใช่ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันได้ใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย จบ
อะไรนะครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากตอนทำงานยังไง
มันเป็น quality time อะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เวลาเราเราพักอะครับมันคือแบบทริปที่พักจริงๆเพราะว่าปกติเราจะแบบว่า
อืม
fix เวลามากพอสมควรว่าเราจะไปนี่ไปนี่ไปนี่ซึ่งเหมือนแบบทริปนี้เราแบบว่าเราหย่อนหลายๆอย่างแบบว่าจะนอนตื่นสายก็ได้แล้วก็ว่างก็ไปนี่ไปกินข้าวกันแบบ
ใช่ อืม อืม
พี่เอสมีร้านที่แบบว่าอยากจะพาอยากจะพาไปกินเป็นร้านขึ้นชื่อก็พาไปกินก็แบบว่าเหมือนใช้ spend time ด้วยกัน
ก็จริงๆใครเป็นคนคิดแผนหมายถึงว่าจะไปตรงนี้ตรง
เออวางวางแผน
จริงๆไปครั้งเนี้ยไม่มี plan เลยเนาะ
ไม่ใช่ใช่ไม่
หมายถึงว่าแบบทริปนี้ไม่เหมือนทริปอื่นที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องแบบตื่นตอนนี้แล้วไปกินอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราแค่แบบมี plan ในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเราจองเรือไปก่อนเพราะเราอยากล่องเรือกันเราก็จองเรือเรามีในหัวว่าแบบอยากขี่เจ็ตสกีก็แค่นั้นเลยแล้วถึงเวลาก็แบบปล่อยตาม feel แล้วก็ไปท่าเรือให้ทันเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไม่อยากรีบคือครั้งเนี้ยไปอ่ะคืออยู่กรุงเทพอะทำงานเยอะกันอยู่แล้วยิ่งเราก็ยิ่งทำงานเยอะแล้วพอไปอยู่นู่นอะก็ได้พักจริงๆก็คือพักจริง
ก็คือน้องลูกเอสตามใจพี่วิลเลียม
เอ้ย น้อง
ๆเราตามใจกันละกันดีกว่าอ่า
อ่า
ใครใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
ใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
เออใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
คลิปนี้เอาคลิปนี้เอา
ทริปนี้เหรอ
ทริปนี้เหรอ
ผมว่าพอกัน พอกันพอกัน
อืม
ต่างคนต่างดูแล
ใช่แล้วก็ดูแล
แต่ล่าสุดงานสุด
อ่ะล่าสุด
อ่ะเรากลับมาเล่นสงกรานต์กันต่อ
เล่นน้ำเล่นน้ำกันต่อ
สงกรานต์เป็นยังไงบ้าง
มีล่าสุดกว่านั้นอีก
ยังยังไม่จบที่โน่นมาเล่นน้ำต่อที่นี่
อ่ะ
อ่าไม่ได้น้ำต่อ
ยังไม่หลุดจากน้ำตอนนี้
อ่
เออ
ใช่
า
อ่ะเล่าสิคะพี่เอสสงกรานต์มันเป็นยังไงบ้างคะ
อาการมันเป็นยังไง
อยากเล่าก่อนหรือไม่ให้พี่ถามเลย
ครับเออ
ก็สงกรานต์ก็มีออกไปเล่นน้ำครับผมเพราะว่าเราชอบสงกรานต์มากคือเราเราชอบเล่นน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอแบบสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่เราตั้งหน้าตั้งตารอ
อ่า
ใช่แล้วก็ปีนี้แบบเอ่อมีน้องไปด้วยหลายๆวันเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แบบมาเล่นน้ำแบบกุ๊กกิ๊กกันแบบว่าสไตล์แบบว่าเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้โห โอ้ยเด็กประถมเลยเหรอ
โอ้เป็นไงล่ะ
เป็น มอต้นมอปลายก็ยังดีกว่า
อ้าวก็มาเดินแบบสยามสแควร์ตามแบบวัยรุ่นสยามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ปีที่แล้วใช่แต่ว่าแบบพอมาปีเนี้ยเราก็จะแบบอ่ะเราก็โตขึ้น
พอปีนี้
ไปเปิดลูกตา
เนาะเราก็เปิดหูเปิดตา
ไปตื้นหน่อยไปตื้นหน่อย
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอนที่พาน้องเข้าไปต้องบอกน้องว่ายังไงบ้าง
ใช่ เออจริงๆ สนุกคือ เราเล่นกันวันที่หนึ่งกับวันที่
สาม
สอง
กี่วันเล่นกันกี่วันก่อน
หนึ่งกับสาม
อ่า อ่า
อะไรอ่ะ
ไม่มันมันมันเป็นเงาอย่าง
มันเป็นเงาลูก
เป็นเงา
มันคือไฮไลท์ลูก
อ๋อ
อ่า
เอา
อ่ะ
ไม่หน้ามันโกลเฉย
เอ อเราแค่ไม่ห่วงเราแค่ไม่ห่วงเราคิดว่าเออมันแบบว่าเออใช่ไหม
ไม่เป็นไงเขาชอบวิ่งกลับมา
ฝั่งนู้นไม่ไหวแล้วนะฝั่งนู้นอะ
มาด้วยกันไม่
แซวแซว
มากับเรามากับเรา
ฝั่งนู้นไม่มากับเรา
แซวแซว
มากับเราเหมือนกันเดี๋ยวกลับมากันเดียวกัน วันแรกเป็นยังไง
อุ้ยรถรถจุคนได้เยอะเนาะ
อ่า
เอาเป็นไงบ้างวันแรกมันเป็นยังไงบ้างพาน้องเด็ก
เออไปได้ก่อนไปได้ก่อน มามาน้องน้อง
ก็สนุกดีครับผม ก็จริงๆมันเป็นที่ที่ผมไปอยู่แล้วเพราะว่าเออก็เป็นแบบ เป็นใจกลางเมืองใช่คือเราแบบเราไม่ได้อยากไปไหนช่วงสงกรานต์เราก็อยากอยู่กรุงเทพเพราะว่าแบบจริงๆผมว่าเล่นน้ำที่กรุงเทพมันสุดแล้วอื แล้วก็ปีนี้เราก็แบบคุยจริงคุยกันแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราต้องไปด้วยกันสงกรานต์เราต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปด้วยกันจริงๆอืมก็ยิ่งสนุก
อ่ารู้สึกไงพอไปกับน้องเกดเขาเป็นยังไงบ้างเรา
ก็จริงๆอ่ะปีที่แล้วผมคุยใช่ผมได้คุยกับพี่เวย์บอกว่าอยากไปมากเพราะว่าด้วยความที่อายุเรายังไม่ถึงด้วยเราก็เลย
ถ้าอยากไปมาก
แต่อยากไปมาก
ไปมาก
เราเราก็เลยอ่ะหย่อนลงมาเป็นสยามแล้วกัน
อ๋อ
ที่แบบว่าเราสามารถเข้าได้สามารถจอยได้แต่ว่าพอมาถึงในตอนที่เราโตขึ้น
เออ
อ่าผ่านเกณฑ์แล้วอ่ะ
โตขึ้นแล้วกัน
โอเค
เราก็อยากจะแบบว่ามีสังคมมากขึ้น
เออ
แล้วอยากจะไปเอาไปเจอเพื่อนด้วยไปเจอหลายๆคนไปเจอเพื่อนในวงการแล้วไปเจอเพื่อน
อ่า
คือเจอหลายคนมากแล้วก็สนุกมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
เขาพาเปิดหูเปิดตายังไงบ้าง
ปวดหูตาไงบ้าง เออ เออ
มันวาวไหมลูกมันวาวไหมคะ
เอาภาพที่เอาเอาเอาภาพที่คิดเมื่อกี้
เออ เนี่ย
มันเป็นยังไงที่อยาก
กำลังคิดอยู่เมื่อกี้ว่าเปิดหูเปิดตาน่ะ
ไอ้หน้าที่เมื่อกี้ออก
เออเออไหนเล่ามาลูก
เออ เออ
ก็ เต้นมันดีครับ
อ่า
ก็ได้เจอศิลปินด้วย
อ่า
เออ
เราก็เป็นศิลปินลูก
เออเราก็เราก็เข้าเต้นเหมือนกันสิเพราะเราเต้น
ศิลปินที่
ลืมตัวไหม
อีกแบบนึงอะไรนะ
เราก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
เออเราก็เป็น T-Pop นะ
เอ่อศิลปินอีก กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ใช่ผมแล้วกันครับ
อ่า
แต่ประเด็นมันอยู่
เจอเพื่อนเพื่อนศิลปิน
อ่าเออแต่แต่
อ่ะเป็นไงบ้างไปเจอแก๊งเพื่อนเขาอย่างพี่เต้าหู
พี่อู๋
เขาฝากข้อความมาหาด้วยนะ
นี่เจาะจงเลยเป็นพี่อู๋
พี่อู๋คือตื่นยังตอนนี้
ไอ้ยร้องเพลงอยู่
อ๋อตื่นแล้วเนาะ
ไม่งานไม่
ร้องเพลงอยู่ร้องเพลง
โอเค
งานมีงานจ้างมีงานจ้าง
อยู่ร้องเพลงอยู่
โอเคโอเค
พี่อู๋นะคือ เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ กล้องหนึ่งปากพูดไม่หยุดเอ๊ะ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 เรียกไม่เรียกอย่างเงี้ย
อ่า
ตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วเขาแบบว่าจุ๊บเลยจุ๊บเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
ได้ยินด้วยเหรอ
เขาแบบนี้ตลอดตลอดเวลา
เราทำมัดเขาจุ๊บเลยจุ๊บเลยทำมัด
ไม่ได้จุ๊บครับแต่ว่าแต่
นะ
แต่ฉันเห็นนะ
ว่า
แป๊บนึงนะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
เอา
ไม่
ให้ให้
ไม่
เดี๋ยว
ให้
ไม่เดี๋ยวผมจะมาแก้ต่างให้ฟัง
เรา เอาพี่ไอ้พี่เล่าให้พี่เล่า
โอเค
คือ
อ่า
คลิปนั้นน่ะ เป็นคลิปที่ไม่ได้จุ๊บ
อ่า
แต่เพียสเขากัดหูผม
อ้าว
อ่า
เออ
คลิปที่เขาถ่ายอะนะ
ที่พี่อูถ่าย
อ่า
หรอใช่
อ่าอ่า
เอ้า
อ่า
แล้วอ้าวอ้าว
อ้าวยังไงไม่รู้
เราไป
ยังไง
มัน
ผมจำได้เลย
เขามาคันเดียวกัน
ไม่รู้ไม่ได้ดูคลิปนั้น
อ่า
เออ
แล้วเรากัดหูเขาไหมเราไม่ได้ถามดูคลิปเรากัดหูเขาไหม
แล้วเรากัดเขาจริงเออ แล้วกัดเขาจริงไหม
ไม่รู้
เอา
ใครจะไปกัดหูบ้าเหรอ
เอา
อ้าว
เอา
เฮ้ย
นี่ไงเขาเล่าเนี่ยเขาบอกมาเนี่ย
หูนั้นแดงนะน่ะยังเป็น
ใช่
อ่า
รอยอยู่เลย
อ่า
โอ้โห
โอ้
แต่ว่ากัดแรง
เอาเราแพ้ไปเลย
พี่พี่เอสแล้วตอนนั้นอ่ะพี่พี่เอสจำได้คืออะไร
เออได้ยินอู๋ได้ยินพี่อู๋พูดว่าอะไร
ไม่รู้แต่นี้จำได้ว่านั้นกับคงแซว
ใช่
เออแต่ว่าพี่อู๋อ่ะพี่อู๋แว๊บแว๊บไปเรื่องนี้ไม่ได้ฟัง
อ่า
ไม่ไม่ตอนนั้นอ่ะคลิปนั้นอ่ะเขาบอกว่า
อ่า
พี่เอสกัดหูเขาแล้วในภาพของพี่เอสคืออะไรอ่ะ
กัดหูผมจำไม่ได้
อ่า
อ่ะแล้ว
เออ
แล้วเราจำอะไรได้จำ
แล้วเราทำอะไร
อ่าเราจำอะไรทำอะไร
เออเราทำอะไรมันไปถ่ายอยู่
จำจำได้แค่ตอนเติมลิฟต์
ฮะ
เติมลิฟต์เติมลิฟต์
ตอนอะไรนะ
เติมเลย
เติมลิฟต์ยังไงคะเติมเติมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเติมลิฟต์ยังไง
ขยายลิฟต์ขยายหรือเติมลิฟต์
เออ ขยายขยายหน่อยเติมลิฟต์
ขยายแล้ว
อธิบาย
ยังไง
เราคิดยังไงเออต้องขยายละ
เติมลิฟต์ยังไง
แล้วแต่งหน้าไปด้วยเหรอ
อ่าเติมลิฟต์ยังไง
ต้องขยายละ
ไม่ใช่ คือด้วยความที่ผมอะ
เดี๋ยว
วันแรกเลยที่ไป
เออ
ครับก็ไปแล้วก็ไปที่เดียวเขานี่แหละเขาชวนไปแล้วก็ก็ไปแล้วก็ผมอะอยากเติมลิฟต์คือตอนแรกเขาเติมอยู่ แล้วผมก็อยากเติมลิฟต์เหมือนกันซึ่งผมอะก้มเติม
เออ
แล้วผมรู้สึกว่ามันนิดมันนิดเดียวใช่ไหม
เออ
เออ
เรื่องด้วยความที่ผมอ่ะเออคงไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็เลยจับแล้วก็
เออ
มันปกติแบบ
อ่า
คนรู้จักกัน
ใช่อย่า
แต่เมื่อกี้
อะไรเงี้ย
โอ้แต่
ตอน
ซึ่งไม่
คนคนรู้จักใครเขาไม่ทำกันแบบนั้นเลย
ไม่รู้จักพี่ไม่รู้
พี่ไม่ทำกัน
พี่ไม่เคยทำ
วิลเลียมรู้จัก
ไม่ทำกัน
พี่ไม่เคยทำ
พี่ไหมเอสรู้จักพี่ไหม
เออเอออยากเติมอยากเติมอีก
ไม่รู้จัก
เอสโกรธมาก
เราไม่รู้จักกันแล้วเหรอ
เอสเมื่อกี้ไม่รู้จักเลย
อันนี้เราไม่รู้จักกันแล้วเหรอ
รู้จักเอสไหม รู้จักไหม
เราไม่รู้จักกันว่า รู้จักกันอ่ะ
ไม่รู้จักใครรู้จักเพียงคนเดียว
เออ แล้วตอนเติมลิฟต์อ่ะเราแล้วลิฟต์มันติดเราไหมตอนนี้ว่าเติมให้เราอ่ะ
ติดอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนมีพี่เติมให้เรา
อ่าแล้วไปเติมต่อ
เออแล้วพอน้องเห็นเราเติมว่าเอ้ยอยากเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อ่ะกลับมาเรื่องพี่ต้าอู่เราได้ยินพี่ต้าอู่พูดเหมือนที่วิลเลียมได้ยินไหม
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุบเลยจุบเลยอ่ะ
จำไม่ได้
เออ
พี่เปิดคลิปไหม
โอ้โห
พี่เอสทำไมตอนนั้นความจำเธอหายไปไหน
มีหลักฐานวะ มันวันแรกไงเราเที่ยวตั้งหลายวัน
วันที่สาม
อ่า
ใช
วันที่สามที่
่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปมัน
ไม่ไอคลิปไหน
อ๋อคลิปที่
ไอคลิปอะมันไม่ใช่วันแรกค่ะคุณ
คลิปมันคือวันที่สาม
อ๋อเออคลิปไม่ใช่วันแรก
อ่าใช่
เออแต่ที่เติมที่วันแรก
อ่าที่
เออทำไมเธอจำวันแรกได้แต่เธอจำวันที่สามไม่ได้
เออ จำ จำได้จำได้แค่วันแรก
วันที่สามภาพมันตัดหรือว่าไงลูกรู้คนมันเยอะเบียดเบียด
ไม่ไม่พอวันที่สามอ่ะเขาไปจากที่นึงมาเขาไปเจอเพื่อนมา
เราเดินทางหลายหลายหลายที่
อ๋ออันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านมานะพี่ต้าอู่ฝั่งมาถามว่า
ใช่
เดี๋ยวเรื่องของบ้านไหนครับเป็นผม
เพื่อน
พี่เต้าหูพี่เต้าหูเต้าพี่พี่ต่าง
ต้าอู่ต้าอู่ไม่ฝากไง
พี่อู๋ถามเหรอ
เออพี่อู๋
ใช่พี่ต้าอู่ฝากมาถามว่า
จริงหรือเปล่าขอโทรเช็คก่อน
อ้าวเอาไหม
เอามีคลิปนะ
เขามีคลิปเดี๋ยวเอาเอาคลิป
อ่ามีคลิปนะ
ใคร
นี่เหรอ
มาตบกันเลยเออ
ใครมาไม่
อ่าอ่า
เอาคลิปมาตบกัน
อ๋อ
พี่ต้าอู่
เลย
อ๋ออยากอยากรู้เยอะซะด้วยมา
ถามว่า ต้าอู่ถามว่าเพื่อนกูเป็นอะไรทำไมยืนด้วยเองไม่ได้
เออ
เออ
เป็นเป็นนักเป็นนักเข้าไปน้ำแข็งแรงอยู่ดีๆอยู่ๆก็อ่อนแอ
ทำไมตอนนี้ต้อง
เตี้ย
อ๋อ
ร่างกาย
เออ
อ่อนเปี้ยยืนไม่ไหว
เอาจริงนะคือต้องแก้ต่างก่อนว่าวันที่สามอ่ะนี่อยู่
อ่า
เอส โอ
อ่า
แล้วไปหาไปหาวิลเลียมที่ X เพราะว่าวิลเลียมเมาแล้วด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่น้องน้องกำลังจอย
อ่า
เออน้องกำลังแบบเออน้อง
อ่า
เอาจริงๆก็ก็ไม่ได้เมาหรอกเพราะ
กำลังสนุก
เออ
ว่าจริงๆเราก็แบบจอย
เราเต้นเหนื่อยเพราะเราเป็นสาย
น้อง
อ่าเหนื่อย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 
เต้น
เออ
เหนื่อยอ่ะ
ๆใช่แต่ว่า
อ่าเหนื่อยเหนื่อย
สนุก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไปหาอยู่แล้วตั้งใจไปหาเพราะว่าเราเอสโอเราเราก็ออกมาก่อนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ตั้งใจไปหาแบบคือพอมาหาปุ๊บเราก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
เหมือนแบบเป็น feel แบบไม่ได้เจอกันนาน แต่ว่า
วันแรกก็เจอวันที่สามก็เจอวัน
โอ้เป็นฟิวเออ feel แบบไม่เจอกันนานคิดถึงกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็
ใช่ด้วย
ไม่
อะไรวะ
แล้วไม่
อันนี้เบาแดดเบาไฟ
เมาไฟเมาเสียงตอนนี้เมา
ไม่ได้คำถามมาก
มึนไปหมดทุกอย่าง
คำถามเยอะมากตอนนี้
อ่าต่อต่อต่อทำไม
เออ
อ่าพี่เอตอบพี่เอตอบ
ทำไมเขา
ก็จริงๆคือภาพที่ออกไปอ่ะคือเหมือนแบบอ่ะเราแบบยืนไม่ไหวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเรายืนไหวแล้วแค่รู้สึกว่าอ่ะเราก็เป็น feel แบบ เรากอดกันเป็นปกติอยู่แล้ว
มันหนาวหรือเปล่า
อ่ะหยุดไม่ใช่หยุดก่อนหยุดก่อนเมื่อกี้ภาพที่ออกไปแล้วเราเห็นได้ไงเมื่อกี้บอกเราไม่เห็นภาพ
เห็นปกไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
พี่เอส
เอาเลย
พี่เอส เขาหลอกหมดแล้วเนี่ย เขาหลอกหมดแล้ว
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่นะ
ไม่เจ็บโอเคโอเคอ่ะต่อต่อ
ก็ทำต่อ
อ่าโอเคก็คือ
อืมไม่คือเราก็พยุงกันเราก็กอดปกติอะไรอย่างงี้คือเราสนิทกันไงคือคนที่สนิทกันเราทำเราก็กอดปกติอยู่แล้วใช่อย่าคิดอะไรมาก
แต่ พี่ตีนะ
ไม่รู้จักกูก็ไม่ได้
พี่พี่หมูเขาบอกว่าเขาหมั่นไส้คู่เธอ
เออเขาฝาก
เออเขาฝาก
มาก
มาบอกว่าเขาหมั่นไส้
เพราะหมั่นไส้
มีอะไรจะบอกเขาไหม
เออ
อ่ะทิ้งท้ายหน่อยลูก
แหมมัน
คู่เขาอะ
อ่ะ
มันได้ละคู่เขาล่ะ
อ่
เออ
ไม่ไม่ไม่ที่ถามพี่โอ๋ว่าหน้าเวทีเขากระซิบอะไรกันเพราะก็เจอกันทุกวันทำไมต้องกระซิบหน้าเวที
า
เรามีเรื่องคุยกันเยอะ
อ่า
แล้วเสียงมันดังเวลาเราคุยเราก็ต้องมาคุยกันใกล้
ไม่แต่เรา
ไม่อันนี้หมายถึงต้าอู่ออฟโรด
เขากระซิบกันบ่อยคู่นั้นอ่ะ
ๆอ๋อ
อ๋อ
เอาแล้ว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 
เราเราเรามีด้วย
เอาเลย
เรามีด้วย
เอาเลย
เออ
มีอะไรฝากบอก
รอด
ทำไมมีแต่อะไรเข้าตัวตอนนี้
เอาฝากบอกพี่อู๋หน่อยไป
ฝากบอกพี่อูหน่อยเขาสงสัย
อ่ะเพื่อนสนิทคุณ
เออมีอะไรอยากถามพี่อู๋ไหม
เออ จริงๆผมไม่ค่อยได้เจอพี่อู๋นะ
อ่า
แล้วถ้าเจอครั้งนี้เป็นไงอ่ะไม่เจออีกเลย
คือ เราเจอกันแป๊บเดียวแล้วพี่อู๋ก็หายไปแล้ว
รู้
ได้ข่าวมาว่าแบบเออไปนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เขาบอกว่า entertain ลูกค้าชอบแบบว่า
เออ เขาอยู่ทั้งคืนเขาเขายืนเขายืนหนึ่งเลยนะ
เขาบอกว่าลูกค้าชอบบนเวทีก็ได้ข้างล่างเวที
วันสุดท้ายที่ไปพอพี่อู๋ชวนนะ
เออ
อ่า
แต่เจอพี่อู๋แป๊บเดียว
อ่าหลังจากนั้น
ออกมาเก็บภาพเสร็จแล้วไปเหรอ
พี่อู๋ไปแล้วแป๊บนึงแล้วก็ก็แบบ
พี่อู๋มีคลิปแน่นนะ
sleepy แล้วเรียบร้อย
พี่อู๋เขามีคลิปเราแน่นนะ
ถ่ายไว้ตอนไหนไม่รู้
อ่าโอเค
ใช่
โอเคนะคะ
วิลเลียมไม่บอกเลยพี่พี่อู๋เหรอ
อ่ะบอกทิ้งท้ายหน่อยเขาหมั่น
อะไรนะครับ
อ่ะฝากบอกพี่อู๋หน่อย
คู่เราแล้วเราหมั่นคู่เขาไหม
เป็นไงครับกับการ
เขาหมั่นใจคู่เราอ่ะ
เขาบอกว่าหมั่นไส้คู่เธอแล้ว
อ่ะทิ้งท้ายลูก
แหมคู่ตัวเองตั้งแต่วันแรกนะผมเห็นแล้วว่าพี่อู๋อยู่ข้างบนแล้วก็กอด
เออเออ
กอดกอดหัวพี่ออฟโรดอย่างเงี้ย
อ่า
แหมคู่ตัวเองก็ไม่เบา
อ่า อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เขาเขาไม่มาเราก็ไม่ยอมเนี่ยหรอ
ยี่สิบนาทีวันนี้ครับ
หรอ
โตมาก
อ่ะ